สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเราเฉพาะกิจโอ้ย ฮานอยเฉพาะกิจ แม่ สองกับห้าสามกับหก สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองห้าสองหกเมื่อวานนี้ของเราเข้าอยู่เด้อสามเก้านี่ไง แล้วก็หนึ่งหนึ่งมันมาจาก ปกติกับ วี ไอ พี มันสลับกันออกหมดเลยเนาะ สองศูนย์สองสองสองสามสองห้าสองหก หกศูนย์หกสองหกสามหกหกหกเก้า จับคู่ก็สองห้าห้าสองสามหกหกสาม สามห้าห้าสามสองหกหกสองเนาะจับคู่หันเอานะ ต่อไปพิเศษสามกับหกสี่กับเจ็ด สามศูนย์สามสองสามสี่สามหกสามเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสี่สองสามเจ็ดห้าสามหกศูนย์หกสี่ศูนย์วันนี้เราเน้นเจ็ดกับสี่แล้ววันนี้ พิเศษปกติ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันต่างกันแค่เฉพาะกิจเนาะ ต่อไปปกติหกกับเก้าเจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์หกสี่หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า หกเก้าสามเจ็ดศูนย์สี่สี่เก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก ศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ วี ไอ พี หนึ่งกับสี่เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สี่สี่ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ วันนี้เราเน้นให้นี่เจ็ดกับสี่หกกับเก้าเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับคู่ลุ้นเอานะ พิเศษปกติ วี ไอ พี ต่างจากเขาก็เฉพาะกิจเท่านั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ บางทีพิเศษก็ไปเข้าเฉพาะกิจ แล้วก็ เฉพาะกิจมาเข้า วี ไอ พี วี ไอ พี ไปเข้าเฉพาะกิจก็ได้นะ เป็นบางวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนเด้อจับคู่ลุ้นเอานะ